สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะทางร้านจะลองสตาร์ทเครื่องเลื่อยยนต์กระทิงดำทั้ง 4 รุ่นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจนะคะ แต่ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะสั่งซื้อรุ่นไหนดีนะคะ แนะนำให้ฟังเสียงเครื่องชัดๆจากคลิปนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น 5200 ลานหนักนะคะ อุปกรณ์ของแถมตามภาพตามคลิปเลยนะคะ ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น 5200 เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นลานดึงเบานะคะ เป็น Easy Start เนาะ อุปกรณ์ของแถมเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงชัดๆกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นรุ่น 5800 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่ดูปริมาณน้ำมันนะคะ และแรงเครื่องจะแรงกว่ารุ่น 5200 ค่ะ อุปกรณ์ของแถมได้เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่น 6000 ค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของกระทิงดำนะคะ ตัวนี้พิเศษนะคะ ก้านสูบจะยาวกว่ารุ่น 5800 นะคะทำให้แรงอัดดีกว่าเครื่องจึงแรงกว่านะคะ และในส่วนของกรองอากาศนะคะ ตัวกรองรุ่น 6000 นะคะ จะเป็นกรองแบบผ้านะคะทำให้สามารถดักจับฝุ่นละอองได้ดีกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเทียบกับรุ่น 5800 ให้ดูนะว่ากรองจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเปิดตัวกรองรุ่น 5800 นะคะ 5800 5200 ตัวกรองอากาศจะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกรองพลาสติกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รุ่น 6000 จะแตกต่างก้านสูบและก็ตัวกรองอากาศนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของแถมนะคะ จะได้เหมือนกันทุกรุ่นนะคะ ก็คือจะมีบาโซ่ขนาด 11.5 นิ้วนะคะ กระติกตวงน้ำมัน ตะไบรับคมเลื่อย บล็อกหัวเทียนนะคะ ฟันปลาประแจเนาะ สนใจรุ่นไหนสีไหนนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หรือทักแชททางเพจได้เลยจ้า